กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกับดิฉันนันมนัสสุกระสุยานนท์ค่ะ ซึ่งรายการของเรายังคงมีสาระดีๆ มีประโยชน์เพื่อพี่น้องเกษตรกรมาฝากกันเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้าหากเราพูดถึงกล้วยไม้ต้องบอกว่ากล้วยไม้ถือเป็นไม้ตัดดอกที่ส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศเชียวละค่ะ ที่สำคัญนะคะยังให้ผลผลิตตลอดทั้งปีอีกด้วย แต่ว่าการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นั้นก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะ โดยปัญหาสำคัญก็คือในเรื่องของโรค และแมลงรบกวน รวมไปถึงเชื้อโรค และแมลงศัตรูนะคะที่เข้าไปทำลายกล้วยไม้ โดยส่วนใหญ่ค่ะจะมีขนาดที่เล็กมาก ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และที่สำคัญอีกอย่างค่ะยังสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ดังนั้นถ้าหากว่าเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ ก็จะทำให้ปัญหานี้เนี่ยแก้ได้ยากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงขึ้นมากอีกด้วย ดังนั้นทางกรมวิชาการเกษตรจึงได้มีการศึกษาคิดค้นทดลอง จนได้วิธีการตรวจนับจำนวนศัตรูพืชแบบรวดเร็ว ที่เราเรียกกันว่าการบริหารศัตรูกล้วยไม้สกุลหวาย โดยใช้การประเมินศัตรูพืชแบบรวดเร็ว วิธีนี้พี่น้องเกษตรกรสามารถนำไปใช้ได้ง่ายกว่าวิธีการดั้งเดิมอีกด้วยนะคะ แต่ว่าวิธีการนี้คืออะไรเราไปติดตามกันในช่วงงานวิจัยสู่ไร่นาค่ะ แต่ก่อนอื่นขอพาคุณผู้ชมไปติดตามช่วงนี้กันค่ะ กับช่วงตามรอยทางที่พ่อสร้างไว้ค่ะ
สถานีเกษตรหลวงปางดะเป็นหนึ่งในสี่ของสถานีวิจัยหลักของโครงการหลวง โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มูลนิธิโครงการหลวงได้เลือกพื้นที่ส่วนหนึ่งของสถานีทดลองข้าวไร่และธัญพืชเมืองหนาวเสมิง สังกัดกรมวิชาการเกษตรที่หมู่บ้านปางดะ ตำบลเสมิงใต้ อำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นแหล่งการขยายพันธุ์พืช ต่อมาเมื่อปริมาณความต้องการกล้าพันธุ์พืชเพิ่มมากขึ้น สถานที่ไม่เพียงพอ มูลนิธิโครงการหลวงจึงพิจารณาสถานที่แห่งใหม่ ติดกับอ่างเก็บน้ำ โครงการตามพระราชดำริห้วยปลากั้ง ซึ่งสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยดำเนินการภายใต้ชื่อ ศูนย์ขยายพันธุ์พืชปางดะ โครงการหลวง ต่อมาหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี ประธานมูลนิธิโครงการหลวง ได้ทูลขอพระราชทานชื่อใหม่ว่า สถานีเกษตรหลวงปางดะ
ภารกิจหลักหรือว่าวัตถุประสงค์ของสถานีก็คือ หนึ่งจะเป็นที่สำหรับวิจัย นะครับวิจัยของ งานของโครงการหลวง แล้วก็วิจัยของหน่วยงานอื่นที่เข้ามาทำที่นี่นะครับ อันที่สองคือเป็น สถานีสำหรับรวบรวมพันธุ์พืชที่นี่ นะเพราะมีพืชหลายชนิดที่รวบรวมพันธุ์ไว้ที่นี่ครับ ส่วนที่สามคือเป็นสถานที่สำหรับ จัดฝึกอบรม ให้กับเจ้าที่ของมูลนิธิโครงการหลวง ฝึกอบรมให้กับเกษตรกร และก็เป็นสถานที่สำหรับดูงานของบุคคลทั่วไป
การปฏิบัติงานภายในสถานีนอกจากเจ้าหน้าที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการขยายพันธุ์พืชดำเนินงานวิจัยทดลองด้านพืชและด้านปศุสัตว์พร้อมส่งเสริมการปลูกพืชตามแผนการตลาดของมูลนิธิโครงการหลวงให้กับเกษตรกรในพื้นที่แล้วยังทำหน้าที่เป็นวิทยากรให้ความรู้ในกรณีที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วย ซึ่งนับว่าคล้ายกับงานของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรภายใต้สังกัดกรมวิชาการเกษตรหลายแห่ง
คืองานวิจัยพอเราวิจัยได้เสร็จแล้ว เราก็เอาวิจัยเนี่ยออกไปสู่งานส่งเสริมหรืองานถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับเกษตรกร ทั้งในพื้นที่ปางดาเอง และก็พื้นที่อื่นๆของโครงการหลวงด้วย ยกอย่างเช่นในการวิจัยของการปลูกองุ่น ซึ่งเราวิจัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาแล้ว นะครับ หลังจากวิจัยมาสามปี เราได้ข้อมูลที่สามารถออกไปสู่งานถ่ายทอดเกษตรกรได้ ซึ่งงานวิจัยขององุ่นยกอย่างคือเป็นงานวิจัยเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตขององุ่น ปัจจุบันนี้เกษตรกรในพื้นที่โครงการหลวงทั้งหมดครับผม ใช้วิธีการหรือว่าเทคโนโลยีการผลิตองุ่นจากงานวิจัยที่ปางด่านเนี่ยเอาไปใช้ทั้งหมด ส่วนพืชผักอื่นๆ แล้วก็มีงานวิจัยแล้วก็ออกไปถ่ายทอดชาวบ้านด้วย เช่นเรื่องการผลิต กุ้ยช่ายขาว เรื่องงานวิจัยในส่วนของการผลิตเม็ดพันธุ์ต่างๆเนี่ยก็ออกไปสู่เกษตรกรในพื้นที่โครงการหลวง ไม่ใช่เฉพาะที่ปางด่านในที่เดียวครับ
ปัจจุบันนอกจากงานศึกษาวิจัยแล้วสถานีเกษตรหลวงปางดะยังได้ดำเนินการผลิตสินค้าเกษตรออกจำหน่ายโดยมีระบบการผลิตตามมาตรฐานเกษตรดีที่เหมาะสมหรือ จี เอ พี ซึ่งได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พระองค์ท่านได้รับสั่งไว้โครงการหลวงคือเป็นโครงการที่ต้องการช่วยชาวเขาด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ชาวเขาเลิกปลูกฝิ่น ให้ชาวเขา มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่ทำลายธรรมชาติต่างๆ ซึ่งตอนนี้งานส่งเสริมทั้งหมด ของโครงการหลวงก็ เข้าไปช่วย ชาวเขาหรือชาวบ้านหรือเกษตรกรให้มีรายได้ดี ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็เลิกปลูกฝิ่น ซึ่งปัจจุบันนี้ในพื้นที่โครงการหลวง ไม่มีการปลูกฝิ่นแล้ว แล้วก็ความเป็นอยู่ของ เกษตรกรหรือของชาวเขา มีความอยู่ที่ดี นะครับ มีความสุขในการอยู่ในพื้นที่ที่โครงการหลวงให้ดำเนินการให้ทำอยู่ ครับผม
สถานีเกษตรหลวงปางดะนับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปรับใช้ในการปฏิบัติงานทางด้านการศึกษาวิจัยการถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีรวมถึงส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกรนับเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนสืบไป
พอความชื้นมันเยอะเนี่ยทำให้โรค เปื้อนเหลือง ระบาดแล้วก็มีฮวบ ระบาดเพราะมันชื้นไงครับการระบายไม่ดี ก็ทำให้แปลงนี้แต่ก่อนแปลงตรงนี้คือผลผลิตแทบจะไม่มีเลย
เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นที่เจอบ่อยๆนะหนอนนี่มาแน่นอนเวลาฝนตกเยอะๆโดนอยู่แล้วก็ส่วนมากก็เป็นช่วงนี้ครับแล้วก็มีนกบ้างบางทีที่เขาแบบบินมาจากด้านข้างใช่ไหมบินเข้ามาจิกที่ดอกอะไรก็เสียหายอยู่
จากปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนกล้วยไม้พบ คือการแพร่ระบาดของโรคและศัตรูพืชค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคดอกจุดสนิม โรคปื้นเหลือง เพลี้ยไฟ บัวกล้วยไม้ หนอนกระทู้ผัก ไรแดงเทียม รวมทั้งวัชพืชหลายชนิด การประเมินความรุนแรงของโรคศัตรูพืชที่ผ่านมาต้องใช้ทักษะ ความชำนาญ รวมถึงระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน ทำให้การป้องกันกำจัดอาจไม่ทันการ ส่งผลเสียต่อสวนกล้วยไม้ของพี่น้องเกษตรกรค่ะ
กล้วยไม้โดยเฉพาะสกุลหวายเนี่ยเราเราจะปลูกเลี้ยงแล้วเราเก็บผลผลิตได้ทั้งปีพอเก็บผลผลิตได้ทั้งปีปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้มีความต่อเนื่องของพืชอาหาร
อืม
ซึ่งซึ่งแมลงเนี่ยมันก็สามารถที่จะที่จะอยู่ไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมอะค่ะ
อืม ในเรื่องของวิธีการตามหาแมลงศัตรูพืชที่อยู่ในกล้วยไม้สกุลหวายเนี่ยเรามีการดูยังไงมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอ่อถ้าเป็นในลักษณะของแมลงเนี่ยแมลงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้วิธีการตรวจนับซึ่งการตรวจนับแมลงเนี่ยเราจะแมลงบางตัวตัวใหญ่เราก็จะตรวจนับได้ง่ายหน่อยแต่แมลงบางชนิดเนี่ยมันมีขนาดค่อนข้างเล็กแล้วก็ซอกซอนอยู่ในช่อดอกใน ชิ้นส่วนต่างๆของพืชเนี่ยมันก็เลยต้องต้องดูเป็นต้องมีทักษะในการดูเพื่อความแม่นยำตรงนั้น
อ๋อ ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของโรคนี่ลักษณะของโรคที่มักจะเจอในกล้วยไม้นี่เป็นโรคเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
โรคที่เกิดกับกล้วยไม้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับความชื้น
อืม
ซึ่งลักษณะการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยมันปลูกภายใต้สภาพโรงเรือน
ค่ะ
ภายใต้ซาแลนมันมีหลังคาซาแลนอีกอีกอีกอันหนึ่งนี้โดยโดยสภาพปกติแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการให้น้ำของเกษตรกรด้วยว่าให้มากไปน้อยไปยังไงซึ่งมันจะมีผลต่อเรื่องของความชื้นโรคเนี่ยมันมาพร้อมกับความชื้นหรือบางโรคเนี่ยมันจะมีเรื่องความเย็นเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งมันเป็นลักษณะเฉพาะของการเกิดโรคตรงนั้น
อืม
ในแง่ของการประเมินศัตรูพืชเนี่ยในส่วนของโรคเนี่ย วิธีการดั้งเดิมของเขาเนี่ยก็คือก็ต้องใช้วิธีการเลทเปอร์เซ็นต์การเกิดโรคในแต่ละส่วนที่มันเกิด เช่นโรคนี้เกิดกับใบอย่างโรคปื้นเหลืองเนี่ยเกิดกับใบเนี่ยเราเวลาเราประเมินเนี่ยเราจะประเมินจากลำที่มันให้ผลผลิต แต่วิธีการดั้งเดิมของเขาก็ต้องนับใบในลำนั้นทุกใบ แล้วมาดูว่ามีอาการของโรคที่ปรากฏเท่าไหร่ แล้วถึงมาหาค่าเฉลี่ยสุดท้ายว่า มันเกิดแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะทำการป้องกันกำจัดได้ ซึ่งมันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานแล้วในส่วนของเกษตรกรเนี่ยเวลาของเขาเนี่ยมันมีมันมีกิจกรรมอื่นที่เขาต้องทำด้วย บางทีเนี่ยเขาก็จะไม่ได้สนใจกับตรงนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะ การประเมินศัตรูพืชซึ่งเป็นหัวใจของการบริหารศัตรูพืชวิธีแบบเดิม โดยการตรวจนับจำนวนศัตรูพืชหรือการประเมินความรุนแรงของโรค ต้องใช้ทักษะความชำนาญและเวลานานในการประเมินค่ะ การศึกษาวิจัยและทดลองนี้จึงได้ปรับเปลี่ยนวิธีการประเมินศัตรูพืชเป็นแบบรวดเร็ว โดยการตรวจส่วนต่างๆของพืชว่ามีหรือไม่มีศัตรูพืชนั่นเองนะคะ ซึ่งมีความง่ายในการปฏิบัติของพี่น้องเกษตรกร และข้อมูลที่ได้ยังสามารถใช้ตัดสินใจในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้รวดเร็วกว่าวิธีประเมินค่ะ
วิธีการประเมินศัตรูพืชแบบรวดเร็วเนี่ยเป็นการตอบสนองให้กับเกษตรกรที่เวลาค่อนข้างน้อยแล้วก็จะไม่ค่อยประเมินศัตรูพืชกัน หลักในการประเมินศัตรูพืชในกล้วยไม้เนี่ยเราจะใช้ให้เกษตรกรเช็คส่วนของพืชที่แมลงศัตรูพืชลงทำลายเนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
สี่สิบ จะเป็นช่อดอกหรือจะเป็นลำที่ให้ผลผลิตหรือจะเป็น ทั้งต้นเนี่ยเราก็จะบอกว่า สี่สิบ ต่อไร่
อืม
ในกรณีของโรงเรือนกล้วยไม้เนี่ยมันมันไม่ได้ทำแค่ไร่เดียวอยู่แล้วมันจะทำอาจจะเป็นประมาณ สี่ห้า ไร่ต่อหนึ่งโรงเรือน หรือบางบางเจ้าเนี่ยอาจจะถึง สิบ ไร่ต่อโรงเรือนเนี่ยเราก็จะบอกว่าอ่ะก็ไม่ต้องสุ่มทั้ง สิบ ไร่หรอก แล้วก็สุ่มแค่ส่วนเดียวหนึ่งไร่แค่หนึ่งไร่แล้วก็ประเมินเป็นครั้งคราว แต่ว่า เราจะให้ประเมินทุก ห้า วันครั้ง เนื่องจากว่าศัตรูพืชเนี่ยมีการแพร่พันธุ์ในระยะเวลาใกล้ๆด้วย ค่ะถ้าเป็นกรณีของเพลี้ยไฟ
ค่ะ
สุ่ม สี่สิบ ช่อดอก เจอ แปด ช่อดอกอ่ะพ่นสารกำจัดศัตรูพืชได้ ถ้าต่ำกว่านั้นอ่ะไม่ต้องพ่น
อืม
ค่ะอย่างกรณีของช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะเจอโรคปื้นเหลือง
อืม
ซึ่งซึ่งเป็นโรคที่ระบาดเฉพาะในช่วงหนาว
ค่ะ
มันจะเริ่มระบาดตั้งแต่ต่อฝนต่อหนาวมาแล้ว แล้วมันก็จะมีปัจจัยแวดล้อมก็คือเรื่องของความชื้นกับเรื่องของความเย็นเข้ามาประกอบกันถึงทำให้เกิดการระบาดได้
ค่ะ
ถ้าเป็นโรคปื้นเหลืองเนี่ยเราก็จะประเมินลักษณะเดียวกันคือใช้ สี่สิบ แต่เราจะประเมินที่ สี่สิบ ลำที่ให้ผลผลิต เนื่องจากว่าโรคปื้นเหลืองเนี่ยจะลงทำลายที่ส่วนของใบของต้นกล้วยไม้ แต่ว่าต้นกล้วยไม้เนี่ยมันมีหลายลำ
ค่ะ
ใบมันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเลือกเอาเฉพาะ ส่วนที่ประเมินแล้วมีผลกระทบต่อผลผลิตถึงเลือก ลำของกล้วยไม้ที่ให้ผลผลิตมาในการประเมิน เวลาเราประเมินเนี่ยเราก็จะดูว่ามีโรคปื้นเหลืองไหม ซึ่งอาการของโรคปื้นเหลืองมันจะออกเป็นดวงดวง
อืม
ดวงถ้าเห็นจากด้านบนใบเนี่ยมันจะเป็นดวงสีเหลือง ถ้าพลิกด้านใต้ใบเนี่ยมันจะมีจุดสปอร์เป็นผงผงอยู่
ค่ะ อืม
ถ้าลักษณะนั้นเกิดขึ้น ถ้าเจอหนึ่งต้นก็ถือว่ามีนะคะสี่สิบต้น ถ้าเกินเกินแปด แปด แปดลำ
ค่ะ
ที่เราเจอโรคเนี่ยเราก็แนะนำให้พ่นสาร ป้องกันกำจัดโรคที่มีประสิทธิภาพ
คุณผู้ชมคะไม่เพียงแค่การประเมินของเพลี้ยไฟกับโรคปื้นเหลืองที่พี่แอนยกตัวอย่างมาเท่านั้นนะคะเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่ากล้วยไม้นั้นมีโรคและแมลงเข้ามารบกวนอยู่มากทีเดียวทั้งบัวกล้วยไม้หนอนกระทู้ไรแดงเทียมหอยทากหรือโรคดอกจุดสนิมโรคเกสรดำก็มีวิธีการประเมินในลักษณะเดียวกันค่ะคือสุ่มตรวจ สี่สิบ ช่อดอกต่อหนึ่งไร่ถ้าพบอาการหรือการเข้าทำลายเกินที่กำหนดก็ต้องใช้วิธีการกำจัดที่เหมาะสมค่ะซึ่งนอกจากใช้สารเคมีแล้วพี่แอนยังแนะนำวิธีอื่นอีกด้วยนะคะ
พอเราประเมินศัตรูพืชแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกสรรวิธีการป้องกันกำจัด
ค่ะ
ศัตรูพืชที่เหมาะสมแล้วก็ทำให้ ตัวศัตรูพืชลดน้อยลงในระดับที่เราพอใจ
ค่ะ
นะคะซึ่งวิธีการในการป้องกันกำจัดมันก็มีมากมายหลายวิธีแต่ว่าในส่วนของกล้วยไม้เนี่ยวิธีที่จะพอเลือกสรรได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวิธีทางเกษตรกรรม
ค่ะ
นะคะวิธีกลแล้วก็วิธีการใช้สารเคมีซึ่งมันมีให้เลือกอยู่อยู่แค่เนี้ย วิธีการอื่นเราเราใช้ไม่ค่อยได้ค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมเพียงแค่เกษตรกรหมั่นตรวจประเมินศัตรูพืชในแปลงกล้วยไม้ของตนเองและปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตรโรคและแมลงที่เกิดขึ้นก็จะลดลงและค่อยๆหายไปจากแปลงค่ะซึ่งการประเมินศัตรูพืชแบบรวดเร็วนี้ก็มีประโยชน์ต่อเกษตรกรมากทีเดียวค่ะ
ประการแรกเลยเนี่ย ผลตอบแทนผลตอบแทนที่เกษตรกรได้เมื่อเทียบกับวิธีการที่เกษตรกรดำเนินการอยู่ในในสภาพแปลงปกติเนี่ยเราได้มากกว่าถึงสองเท่า
ค่ะ
แล้วก็ที่เราสนใจมากก็คือมันสามารถลดการใช้สาร ลงได้ถึงประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเป็นเป็น เป็นสิ่งที่ นักวิชาการเนี่ยมองเรื่องเรื่องคุณภาพของการใช้สารเนี่ยตรงนี้เราเราเรามีความรู้สึกว่ามันให้ผลในแง่ของตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้สารเนี่ยค่อนข้างจะมากค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรมีความรู้ในเรื่องนี้เขาจะได้รับประโยชน์มากมายเลยทั้งในเรื่องของการ
ค่ะ
เพิ่ม
ค่ะ
รายได้ลดต้นทุนการผลิตและยังมีการลดการใช้สารเคมีอีกด้วยนะคะซึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
จากประโยชน์ที่ฟังมาแล้วนะคะเอ๋เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรก็คงจะสนใจในวิธีนี้นั่นก็คือการประเมินศัตรูพืชแบบรวดเร็วนั่นเองซึ่งแต่ละปัญหาก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะโทรตรงมาเลยค่ะที่สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชค่ะกรมวิชาการเกษตรค่ะยินดีตอบทุกคำถามค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำ
ใช่
อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะสามารถสอบถามได้ในเวลาราชการนะคะสุดท้ายนี้ค่ะหลังจากนี้ทางกรมวิชาการเกษตรจะมีงานวิจัยอะไรที่เป็นการต่อยอดให้กับพี่น้องเกษตรกรของเราอีกไหมคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะก็เนื่องจากว่า วิธีการป้องกันกำจัดของแมลงแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะต้องทำให้เป็นเป็นปัจจุบันเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ตอนนี้ที่กำลังดำเนินการวิจัยอยู่คือในเรื่องของการใช้สารป้องกันกำจัดสำหรับกล้วยไม้ซึ่งเป็นปัญหาหนักใจของเกษตรกรส่วนใหญ่ด้วยค่ะก็ก็ดำเนินการในส่วนนี้อยู่ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ย ตอนที่ยังไม่ได้ประเมินเนี่ย คือเราเดินดูสวนเนี่ยเราเห็นปุ๊บเราก็เราเห็นตัวสองตัวเนี่ยเราก็คิดว่ามันมีละ เราก็ ฉีดฉีดไปก่อนเลยเห็นตัวสองตัวเนี่ยเราคิดว่ามีเราก็ฉีดฉีดไปเลยแต่คือพอได้รับความรู้เนี่ยคือ การประเมินเนี่ยมันก็จะทำให้เราสุ่มตรวจ สุ่มตรวจสี่สิบช่อ ในหนึ่งไร่สุ่มตรวจถ้าเราเจอ ในปริมาณที่ต่ำต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยเราก็จะยังไม่ฉีด พอเราเจอถ้าเกิดเราเจอเกินเกณฑ์ที่กำหนดไว้เนี่ยเราก็จะฉีดแล้วผมก็เปลี่ยนจากสารเคมีเนี่ยผมก็เปลี่ยนมาแบบใช้สลับมากขึ้น ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมอาจจะใช้ซ้ำ สองครั้งแล้วค่อยไปสลับแต่คือคราวนี้ผมใช้ครั้งหนึ่งตัวนี้ใช้ครั้งหนึ่งครั้งหน้าจะเปลี่ยนอีกตัวเปลี่ยนอีกกลุ่มหนึ่งครั้งต่อไปก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครั้งต่อไปถึงจะกลับวนมาเป็น กลุ่มแรก ซึ่ง ผมช่วยในการประหยัด ประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องสารเคมีได้เยอะเลยครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมฉีดอาทิตย์ละสามครั้ง สามวันครั้งหรือไม่ก็สามวันติดกัน แต่พอผมใช้วิธีการประเมินตรงนี้ มันทำให้ผมเนี่ย ใช้เปลี่ยนเปลี่ยนกลุ่มยาด้วยทำให้ผมจะฉีดอาทิตย์ละครั้งณตอนนี้อาทิตย์ละครั้งเนี่ยก็คือได้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้วครับ
การบริหารศัตรูกล้วยไม้สกุลหวายโดยใช้การประเมินศัตรูพืชแบบรวดเร็วถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการอารักขาของพืชที่พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถนำไปใช้ได้ง่ายกว่าวิธีการดั้งเดิมค่ะโดยวิธีนี้นอกจากจะเป็นการลดต้นทุนการผลิตแล้วยังเป็นการเพิ่มปริมาณและคุณภาพของผลผลิตอย่างกล้วยไม้สกุลหวายอีกด้วยและอีกอย่างที่สำคัญค่ะนั่นก็คือเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรที่ทำขึ้นเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะจากงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ตัดดอกสามารถนำผลงานวิจัยนี้ไปประยุกต์ใช้ในสวนกล้วยไม้สกุลหวายของตนเองได้ค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ยังเป็นการลดปริมาณการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชรวมไปถึงยังเป็นการชะลอความต้านทานต่อสารฆ่าแมลงอีกด้วยนับว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีในการลดปริมาณของศัตรูพืชตั้งแต่แปลงผลิตเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ทางกรมวิชาการเกษตรก็ได้นำไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้สกุลหวายในแหล่งใหญ่ตั้งแต่จังหวัดนครปฐม ปทุมธานี สมุทรสาคร นนทบุรี ราชบุรี และกาญจนบุรีอีกด้วยค่ะโดยท่านไหนสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามไปได้ที่กรมวิชาการเกษตรเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรแล้วค่ะกลับมาเจอกันได้ใหม่กับสาระดีๆมีประโยชน์แบบนี้เพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวไทยค่ะ
เศรษฐกิจเพียงพอ เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง